ผมจะบอกข้อดีของการใส่ใบพัดนะครับผมยามมื้อแลงสิหนีเมียเที่ยวนี่ กด B ครับผม ปิดเสียง นี่หนีสบาย บ่ต้องเมียย่านเมียได้ยิน ออกจากบ้านแล้วปุ๊บ เห็นผู้สาวเนี่ยจักหน่อย เปิด A ครับ นี่เป็นไดส่งเอ
ของเดิมๆนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ท่อเดิมนะครับหลังจากใส่ท่อเข้าไปแล้วแล้วแรงม้าก็ขยับขึ้นมาประมาณนี้ครับสูงที่สุดก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับผม
สวัสดีครับผมผมเหยิน T.O.D ครับผมวันนี้สิพามาเบิง MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด ครับลูกค้ามาจัดท่อ full set นะครับผมอันดับแรกเข้ามาเบิงรถลูกค้าวิธีการแต่งก่อนเลย นี่ ล้อ ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี นะครับผม ขนาดยาง สองหกห้า นะครับผม นี่ เต็มซุ่มไปเลย นี่ครับเบิงฝากระโปรงไล่ เอฟ วัน ครับผม รอๆแบบนี้เลย นี่นะครับผมลูกค้าโหลดมาหน้าหนึ่งนิ้วครึ่งหลังสองนิ้วครับเป็นไดสเปควัยรุ่นมากเลยนี่ แต่งไหมครับผู้สาวมาแล้วไป ผมสิพาไปเบิ่งทอเลย ทอ T.O.D มันเป็นยังไงงามซ้ำไหน มาเบิ่งเลยครับ อันนี้ที่เป็นทรงปลายได้นะครับผมนี่เลยปลายได้ที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับปลายสปอร์ตครับผม แบบทรงหรูหราหรูหราจังหน่อย อยู่นี่เลย
ของเดิมๆนะครับผมเดิมโรงงานก็อยู่ประมาณนี้ท่อเดิมนะครับหลังจากใส่ท่อชุดต่างๆเข้าไปแล้วแล้วแรงม้าก็ขยับขึ้นมาประมาณนี้ครับสูงที่สุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับผมนี่นะครับท่อก็จากสามร้อยนิดๆก็จะขึ้นมาเป็นสามสามห้า สามสี่ สามร้อยสี่สิบสาม สามร้อยสามสิบห้าประมาณนี้นะครับสลับท่อก็ประมาณเจ็ดตัวแปดตัวนะครับสลับท่อซิ่งนะครับ
ผมจะบอกข้อดีของการใส่ใบพัดนะครับผม ยามมื้อแลงสิหนีเมียเที่ยวนี่ กด B ครับผม ปิดเสียง นี่หนีสบาย บ่ต้องเมียย่านเมียได้ยินหนีเมียนะครับผม ออกจากบ้านแล้วปุ๊บ เห็นผู้สาวเนี่ยจักหน่อย เปิด A ครับ นี่เป็นไดส่งเอ บายพาสของผมนี่ร้าน T.O.D นี่เป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยนะครับผมร้าน T.O.D มีสามสาขาครับผมสาขาแรกสาขาเนินสำลีเป็นสาขาใหญ่นะครับสาขาที่สองสาขาปลวกแดงนะครับสาขาที่สามสาขาบัญชางนะครับใกล้มองใดไปมองหันครับผมโอเคครับขอบคุณครับ